ดีก็ ลบออก
ไปโรงเรียนเนาะ
ก็เป็นความทรงจำนี่เนาะแม่เนาะ
ทำไมล่ะ เนาะ ไปโรงเรียนไหมครับ
ไม่ไป
ทำไมล่ะ นี่จะไปไหนครับ
ไม่ไป
อะไรจะไปไหนครับ
เชื่อ
ไปไหนนะ
ไม่ไป เชื่อ
ให้แม่พาไปทิ้งขยะเหรอ
ทิ้งขยะเหรอ
เชื่อเชื่อ
ซื้อจระเข้ยักษ์เอาตังค์ไหนซื้อจระเข้ยักษ์ล่ะครับ ต้องไปทำงานก่อนใช่ไหม
ไม่
อ้าวไม่ไปทำงานก็ไม่มีตังค์ซื้อจระเข้ยักษ์ถ้างั้นไปโรงเรียนเนาะ ไม่ลองเธอพูดดีๆทำไมล่ะพูดดีๆสิ
ไม่ไป ไม่
พูดดีๆ
ไม่ไม่
จะไปโรงเรียนหรือว่าจะไปกับแม่
จะไม่
ไปกับแม่เราห้ามอะไรครับ ฮะ ห้ามอะไร ต้องเป็นเด็กอะไรอะ ไม่พูด
เดี๋ยวแม่รับ
ไม่